ไปกันต่อครับพี่น้องครับกับหวยท่านอาจารย์อ.นาคราชงวดที่ผ่านมาถือว่าผิดกับหลุดเป็นงวดแรกสำหรับปีนี้ ท่านอาจารย์เดินดีตลอดงวดนี้ท่านอาจารย์ก็ให้ความเมตตาส่งมาคือเก่าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่ที่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์อ.นาคราชเดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาไม่เข้าครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาหลุดกับหลุดในรอบปีตั้งแต่ปีใหม่มาท่านอาจารย์เพิ่งหลุดครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับท่านอาจารย์ให้มาเจ็ดและแปดบ่มีครับแปดมาหลักร้อยถือว่าผิดครับผิดครับพี่น้องครับงวดนี้ท่านอาจารย์ก็ส่งมาให้ความเมตตาช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับขอบคุณขอบคุณท่านอาจารย์อ.นาคราชขอให้ท่านอาจารย์อายุมั่นขวัญยืนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานลูกศิษย์ลูกหามากมายแอดมินเป็นตัวแทน เอฟ ซี ทั้งช่องอวยพรให้ท่านอ.นาคราช วันนี้เรามาเบิ่งกันว่าท่านอาจารย์อ.นาคราชจะให้ทีเด็ดทีขาดตัวไหนวันประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดที่ผ่านมาไม่เข้าครับพี่น้องครับไม่เข้าเด้อครับเด้อ วันนี้ก็คือกันครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเยอะๆอย่าเสือคนไว้หลายครับเสือคนไว้หลายกับบดีแต่บ่เสือคนเสลยกับบดีครับแอดมินบอกเก้าร้อยสิบทุกคลิปเสมอเสมอครับกองฉลากไม่มีหวยดับและกองฉลากไม่มีหวยเด่น จงใช้สติไตร่ตรองเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านครับก่อนท่านจะลงทุนทุกครั้ง เงินทองหายากครับก่อนจะได้มาเงินออกมากกว่าเงินเข้าเศรษฐกิจไม่ดี อีกอย่างหนึ่งบ้านเมืองเฮาก็ยังไม่สงบ ให้พี่น้องเฮาโยโย่ยังยังในการลงทุนไว้ด้วยครับเด้อ บอกว่าแต่ช่องใดก็ตามแต่ที่เพิ่นบอกมาบ่มีไผหูจริงหรอกครับพี่น้องครับถ้าเบิ่งช่องของแอดมินจะรู้จบขบขบวนควานว่า แอดมินจะบอกจะกล่าวจะเตือนเสมอครับการลงทุนมีความเสี่ยงมีความเสี่ยงมากๆบ่ว่าจะลงทุนยังก็ตามแต่ครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องเฮา เดินสายกลางดีที่สุดบ่ว่าหลายอย่างห่างครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งกันว่าหวยงวดนี้ท่านอาจารย์อ.นาคราช จะให้ตัวเด่นตัวไหนและจับคู่สี่ชุดเน้นๆให้พี่น้องเฮาไปพิจารณา นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นในเมนจะพาพี่น้องเข้าไปย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมครับถูกผิดไม่ว่ากันหวยท่านอาจารย์อ.นาคราชเพิ่งหลุดในรอบปีนี้ เพิ่งหลุดครับตั้งแต่ปีใหม่มานี้ท่านอาจารย์ยังเดินดีตลอดงวดที่ผ่านมาหลุดกับพี่น้องครับหลุดครับเพราะว่าท่านอาจารย์ให้เด่นเจ็ดและแปดบนและล่างไม่มีครับพี่น้องครับไม่มีแต่ท่านอาจารย์จับคู่ให้คิดว่าเป็นเน้นแปดกามาแปดหกห้าก็ถือว่าบ่ถือครับพี่น้องครับถือว่าผิดนะครับเด้อถือว่าผิดครับพี่น้องครับ วันนี้ท่านอาจารย์ก็ให้มาสี่ชุดเหมือนเดิมครับให้พี่น้องเข้าไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเยอะๆพิจารณาเอาครับเอามาเบิ่งกันเลย นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์อ.นาคราชงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับงวดนี้ท่านอาจารย์ให้มาเด่นศูนย์และเก้าเด่นศูนย์และเก้าครับพี่น้องครับบนและล่างบนและล่างครับพี่น้องครับท่านอาจารย์ให้ความเมตตาจับคู่ให้มาสาม ตัวสองชุดสามตัวสองชุดเหมือนเดิมครับสามเก้าศูนย์และศูนย์เก้าหก สามเก้าศูนย์และศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้า ศูนย์หก สามเก้าและเก้าหกครับพี่น้องครับโตขีด แต้มสีแดงๆสองขีดนี้คือโตเน้นตัวนินของท่านอาจารย์ครับเหมือน เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับเหมือนทุกงวดที่ผ่านมาท่านอาจารย์จะให้น้อยชุดมากๆน้อยสุดอีดีครับพี่น้องครับวัดดวงวัดใจจริงๆงวดที่ผ่านมาก็คือกันครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาก็ให้สามตัวสองชุดและสี่ และสองตัวสี่ชุดครับพี่น้องครับสองตัวสี่ชุดขนแตกไปครับพี่น้องครับวันนี้ท่านอาจารย์ให้ความเมตตาให้มาถ้าพี่น้องบอชื่นชอบตัวที่ท่านอาจารย์จับคู่ให้ก็ให้พี่น้องยืนศูนย์และเก้าไว้ด้วยครับเด้อยืนศูนย์และเก้าไว้ที่ว่าตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่หลุดพึ่งหลุดเป็นงวดนี้ คำว่าหลุดก็คือไม่มีเลยตัวเด่นนะครับพี่น้องครับไม่มีเลยตัวเด่นงวดนี้ก็ให้ยืนตัวเด่นไว้ถ้าเชื่อท่านอาจารย์ก็ตามกันไปครับถ้าไม่เชื่อก็ให้หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อให้หลีกเลี่ยงครับหวยท่านอาจารย์อ.นาคราชถือว่าไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ตามกันไปถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบก็ให้หลีกเลี่ยงวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเยอะๆเดินสายกลางดีที่สุดครับพี่น้องครับเดินสายกลางดีที่สุดแอดมินบอกเก้าละสิบให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาเยอะๆก่อนพี่น้องจะลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงมากไม่กายกองจริงๆเงินออกมากกว่าเงินเข้าครับพี่น้องครับเด็กน้อยไปโรงเรียนบัวแต่ห้าบาทสิบบาท ก็เงินออกทั้งนั้นก่อนจะได้เข้ามาในกระเป๋าไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้องครับเหงื่อแตกเหงื่อเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับพี่น้องครับแอดมินเป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี ทั้งช่องถ้าพี่น้องคิดว่าสับสนเด้แอดมินโอ้ยข่อยสับสนถ้าสับสนแต่ละงวดอย่าซื้อเป็นเด็ดขาดครับพี่น้องครับห้ามซื้อแต่ว่าถ้าอดบ่ล้นทนบ่ได้ก็ให้พี่น้องไปหาลอตเตอรี่ไว้ติดกระเป๋าไว้ครับงวดละใบงวดละสองใบก็พอ เพราะอย่างเพราะว่าเฮาบ่ฮู้หรอกครับว่าเราจะถูกหรือไม่ถูกคนอยู่ในประเทศไทยนี่ครับคือกันครับพี่น้องครับไม่มีใครรู้จริงว่าจะถูกหรือไม่ถูกมีแต่การวัดดวงเสี่ยงดวงทั้งนั้นแอดมินถึงบอกว่าคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่แม่นว่าจะถูกเสมอไปไม่ใช่เลยครับพี่น้องครับฟังหูไว้หูให้เดินสายกลางเสือคนไว้หลายก็บ่ดีครับพี่น้องครับ บ่เสือคนจะเลยก็บ่ดีอีกแล้วครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องวิเคราะห์ไตร่ตรองโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ผู้ใดฟังการอธิบายของแอดมินจะรู้จบครบกระบวนความเพราะว่าแอดมินเป็นคนอธิบายอะไรละเอียดครับ เอฟ ซี เก่าจะรู้ดี เอฟ ซี ใหม่เข้ามาพยายามฟังการอธิบายของแอดมินด้วยครับเด้อว่าหวยมันมีที่มาที่ไปยังไงหวยมันมาแบบใดแต่หวยทุกคณาจารย์บอกว่าช่องใดก็ตามแต่ครับพี่น้องครับไม่ว่าแต่ช่องเรียวหรือไม่ว่าแต่ช่องเขียวไม่ว่าแต่ช่องไหนๆก็ตามแต่ ถ้าเพิ่นรู้จริงเพิ่นบ่บอกเขาหรอกครับพี่น้องครับ ไม่บอกเราจริงๆญาติพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้รวยตราบใดก็สร้างญาติพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้รวยหรือตัวเพิ่นยังบ่ทันได้รวย มันเป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องครับที่จะมาบอกคนอื่นเพราะฉะนั้นแล้วให้เดินสายกลางดีที่สุดครับพี่น้องครับบ่ว่าแต่หวยไผก็ตามแต่ แอดมินสิย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะครับเด้อหวยท่านอาจารย์อ.นาคราชงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด่นงวดนี้ท่านอาจารย์ให้มาเด่นศูนย์และเก้านะครับเด้อศูนย์และเก้าบนและล่างมาได้หมดครับมาได้หมด ให้ยืนตัวเด่นไว้ถ้าบ่ชอบตัวจับคู่สำหรับตัวจับคู่ของท่านอาจารย์อ.นาคราชสามตัวสองชุดครับพี่น้องครับสามตัวสองชุดสามเก้าศูนย์และศูนย์เก้าหก สามเก้าศูนย์และศูนย์เก้าหกจับคู่ให้สี่ชุดสี่ชุดเท่านั้นครับพี่น้องครับศูนย์เก้า ศูนย์หก สามเก้าและเก้าหกตัวแดงๆขีดสองขีดนี้ก็คือตัวเน้นตัวเด่นของท่านอาจารย์ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่อาจารย์จับคู่มาให้การพี่น้องยืนศูนย์และเก้าไว้นะครับเด้อติดศูนย์และเก้าไว้ ให้พี่น้องพิจารณาเอาหลายๆวิเคราะห์ไต่ตองเงินทองหายากครับเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านท่านจะลงทุนหรือไม่ลงทุนอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของท่านเอง ช่องนี้คณาจารย์ช่องนี้มีแต่ความจริงใจแน่นอนครับพี่น้องครับกับสวัสดี เอ ซี เก่า เอ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินแอดมินน้อยและคณาจารย์ต่างๆได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยครับเด้อช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากส่งฝากอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้คนที่กำลังเคว้งคว้างที่บ่มีที่มาที่ไปของหวยที่อยู่ในกลางแม่น้ำยังลอยน้ำอยู่กลางแม่น้ำครับ ซอยเพิ่นขึ้นมาซอยเพิ่นอยู่ขึ้นมาโดยการกดไลค์กดแชร์ไปให้เพิ่นเบิ่ง ช่องของช่องนี้ จะเน้นหวยที่ว่าเป็นหวยดับเป็นหวยห้ามซื้อเป็นหวยห้ามลงทุนมากกว่าครับพี่น้องครับแต่หวยเด่นก็มีบางอาจารย์ปะปายไปมั่งเพราะว่าแอดมินปฏิทานไว้แล้วว่าแอดมินจะซอยให้พี่น้องเฮาลดต้นทุนไม่มากก็น้อยก็จะเสียหลายครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาตายเกลื่อนกับพี่น้องครับทุกคณาจารย์ตายเกลื่อน ฟังหูไว้หูด้วยครับเดินเดินสายกลางดีที่สุดถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยขอบคุณอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพารักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ